ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดาวเจ้าเรือน ภพตัวตนของคุณตามหลักโหราศาสตร์แล้วเนี่ยคือดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาว ที่แสดงถึงความสวยงาม แสดงถึงความสุขตามชื่ออยู่แล้ว เงินสดก็ได้ความรักก็ได้ฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่ take care คนอื่นเก่งใส่ใจคนอื่นเก่งละเอียดอ่อนบางครั้งเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลหลายๆท่านเป็นคนมีเสน่ห์และแฝงไว้ด้วยความเจ้าชู้ในเดือนพฤษภาคมนะดาวตัวตนของคุณคือดาวศุกร์ไปสถิตอยู่ภพมรณะมันจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับตัวคุณนะคะเดี๋ยวแม่หมอขอเลือกไพ่ก่อน เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันนะคะ เลือกไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยก็จะลืมนะคะ ว้าว ว้าว อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะ ดาวศุกร์ดาวตัวตนของคุณเนี่ยไปอยู่ภพมรณะสิ่งสำคัญให้แปลอย่างนี้ให้ฟังตามแม่หมออย่างนี้ดาวภพมรณะไม่ได้หมายความว่าตายอย่างเดียวหมายความว่าเสื่อมไปไกลออกไปนะแล้วดาวศุกร์ดาวแห่งความสวยงามไปสถิตอยู่ ในภพมรณะคุณว่าจะเกิดอะไรขึ้นราศีตุลระมัดระวังว่าคุณจะอ้วนขึ้นนั่นเอง Wheel of Fortune ขึ้นด้วยนะช่วงนี้บางหลายๆท่านอาจจะกักตัวเก็บตัวนะคะอยู่กับบ้านมากแล้วก็มันทำให้คุณไม่รู้จะทำอะไรกินกินนอนนอนกินกินนอนนอนระวังนะ จะอ้วนขึ้นนะหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพบุคลิกภาพที่ขาดความใส่ใจในช่วงของเดือนพฤษภาคมแม่หมออยากให้คุณกลับมาใส่ใจตัวเองนะเพราะว่าตามหลักโหราศาสตร์แล้วดาวตัวตนของคุณคือดาวศุกร์ดาวแห่งความสวยงามไม่ว่าคุณจะอ้วนจะผอมจะรูปร่างเป็นแบบใดก็ตามแต่ควรใส่ใจให้ตัวเองดูดีดูมีเสน่ห์จะได้ถูกโฉลกกับลัคนาราศีของคุณนะลองสังเกตดูเหอะถ้าวันไหนคุณโทรมคุณไม่แต่งหน้าปล่อยเนื้อปล่อยตัวดูแล้วดวงอะไรต่างๆมันจะติดจะขัดชาวลัคนาราศีตุลนะลองสังเกตดูแบบนี้บางคนไม่ต้องแต่งหน้าให้ดูสวยดูอะไรแบบมากมายแต่ก็คือต้องดูแลให้มันดูดีเสมอในสายตาของเราหรือของคนอื่นมันจะดีกว่าถูกโฉลกของคุณมากกว่าให้ระวังอ้วนนะจ๊ะแล้วนอกจากนี้ดาวศุกร์ ก็ยังเป็นตัวแทนของเงินสดดาวเจ้าเรือนภพการเงินของคุณคือดาวอังคารดาวอังคารไปสถิตภพสุภะนะคะภพสุภะก็คือความเจริญดาวอังคารคือความขยันเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อยากได้เงินได้ทองการเงินนะคะ จะต้องขยันขันแข็งจะต้องขวนขวายด้วยตัวเองแล้วเงินสดเนี่ยมาอยู่ภพมรณะก็หมายความว่าคือมีรายจ่ายในด้านของเงินสดค่อนข้างมากบางคนมีเงินเก็บ มีเงินสดเก็บไว้อาจจะจำเป็นจะต้องเอาออกมาใช้จ่ายหรือบางคนพอได้งานมาเงินมามีเหตุให้ต้องออกเพราะในภพมรณะก็ดีมีดาวราหู ดาวพุธมาสถิตรอคุณอยู่แล้วค่าใช้จ่ายรอคุณอยู่แล้วอย่างแน่นอนแต่ถามว่าคุณยังไปได้ไหมสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของเงินมันไปได้แต่มันมาในลักษณะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะเงินอยู่กับคุณไม่นานมีเหตุให้ต้องออกมีค่าใช้จ่ายต้องใช้จ่ายนะคะเอาเป็นว่ารู้จักกินรู้จักใช้จะดีต่อตัวคุณในช่วงของเดือนพฤษภาคมถ้าจะถามในเรื่องของการงานดาวเสาร์ยังเล็งในภพการงานอยู่เสาร์จะเป็นเกษตรแต่เล็งในภพการงานก็ถือว่างานเนี่ยกว่าจะทำกว่าจะได้นะคะกว่าจะได้เงินมาหรือกว่าจะได้งานงานประจำก็ตามเจ้าของกิจการร้านค้าประจำก็ตามจะต้องใช้ความอดทนจะต้องค่อนข้างเหนื่อยกว่าแต่ก่อนมันถึงจะได้เงินมา งานถึงจะผ่านไปได้หรือบางคนอาจจะด้วยข้อจำกัดของสภาพเศรษฐกิจณเวลานี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่หลุดขอโทษทีนะคะงานประจำลูกจ้างร้านประจำมีความเครียดนะคะมีความกดดันหรือไม่สามารถเป็นไปได้ดั่งใจแต่ทำไปได้ไหมได้สำเร็จลุล่วงไหมได้เสาไม่ได้แปลว่ามันจะร้ายแต่เพียงแต่ต้องใช้ความอดทนจะต้องสู้และดิ้นรนมากกว่าปกติเท่านั้นเองหรืออาจจะต้องมีการพลิกแพลงแก้ไขแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะต้องคิดได้ด้วยตัวเองและลงมือทำด้วยตัวเองมันถึงจะผ่านพ้นไปได้เสาคือความอึดความสู้นะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเหงื่อออกจะต้องเยอะหน่อยนะคะงานดีแหละเพียงแต่อาจจะต้องพลิกแพลงเปลี่ยนแผนในเรื่องของการทำงานสำหรับคนที่ยังตกงานอยู่ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ นะคะยังไม่อาจจะต้องใช้ความอดทนตุลคนที่ว่างงานนะคะจังหวะแบบนี้ลองกลับมาทบทวนเริ่มต้นที่ตัวเองปรับปรุงที่ตัวเองก่อนนะคะแล้วลองตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้า ในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บยังเป็นปัญหาอยู่เนี่ยเราเองก็ไม่รู้ว่าปัญหามันจะจบเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอามาเป็นข้ออ้างตัวเองคงต้องวางแผนเปลี่ยนปรับแผนกระบวนการให้กับตัวเองเพื่อให้ตัวเองมีทางรอดนะคะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ยังมีที่ปรึกษาที่ดีเพราะดาวพฤหัสอยู่ในภพปุตตะยังมีคน ให้เป็นสามารถเป็นที่พึ่งเราได้เป็น ผู้อุปถัมภ์ของเราได้โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะส่วนในเรื่องของความรักดาวเจ้าเรือนภพความรักของคุณคือดาวอังคารอยู่ภพสุภาต่างถิ่นต่างแดนได้ภพปัตตนิคู่ของคุณเนี่ยมีดาวมฤตยูมาสถิตอยู่เป็นเรื่องของต่างชาติต่างภาษาได้เอาเป็นว่ารวมๆนะคะในช่วงของ เดือนพฤษภาคม คนโสด นะอาจจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามโดยเฉพาะคนต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่อยู่ต่างจังหวัดแดนไกลคนที่ไม่ค่อยรู้จักอาจจะมาทำความรู้จักกับคุณก็ลองเปิดโอกาสดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใจอะไรใครง่ายๆพิจารณาให้ถี่ถ้วนไม่ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนถ้าเรามีสติเราจะได้คนที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ สำหรับคนที่ยังมีความรักครั้งเก่านะคะอาจจะมีคนรักเก่าความรักครั้งเก่าติดต่อกลับเข้ามาก็ดูแล้วกันว่าเป้าหมายที่แท้จริงมันคืออะไรเขารักคุณหรือเขามาเพราะเรื่องอื่น สำหรับคนที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะที่คุณเนี่ย จะต้องอยู่กับครอบครัวมากขึ้น ด้วยเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจสภาพแวดล้อมนะคะมีความแบบต้องใกล้ชิดกันมากอยู่กันทุกวันเจอกันทุกวันจากปกติเนี่ยอาจจะมีช่วงแบบไปทำงานอะไรหรือไปสังสรรค์ปาร์ตี้ตามสไตล์ของชาวลัคนาราศีตุลที่จะแบบชอบสนุกสนานนะคะอาจจะไม่ค่อยอยู่ติดบ้านช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องอยู่ติดบ้านนะคะอาจจะเบื่อเซ็งๆไปบ้างแต่มันก็ดีกว่าที่เราจะห่างเหินกันตลอดเวลานะคะเป็นจังหวะที่ดีที่ลองใช้ชีวิตกันแบบตลอดเวลาแล้วก็ลองใส่ใจกันดูแลกันมันน่าจะดีกว่าโดยรวมโดยสรุปชาวลัคนาราศีตุลถามได้ว่าจังหวะชีวิตคุณดีไหมเป็นจังหวะชีวิตที่มันดีนะหนึ่งมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยดาวศุกร์ไปอยู่ภพมรณะความสุขกิเลสตัณหาอะไรมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องทบทวนตัวเองนะคะไอ้ความสุขความสนุกสนานนะคะความรื่นเริงที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกงล้อแห่งโชคชะตาคุณต้องปรับเปลี่ยนตัวเองหาสิ่งที่มันจำเป็นสำหรับชีวิตวันข้างหน้าของคุณ กลับมาดูแลใส่ใจตัวเองนะคะการใช้จ่ายปรับในเรื่องของลักษณะนิสัยบางคนตุลเป็นคนเจ้าชู้มีครอบครัวก็อาจจะมีเล็กมีน้อยไม่ค่อยได้อยู่กับครอบครัวมันอาจจะเป็นช่วงที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นลองมองในมุมดีๆอาจจะแรกๆอาจจะเบื่อจะเซ็งไปแต่มันเป็นช่วงเวลาที่คุณปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วคุณจะได้แบบ ได้ไปในจุดที่มันดีกว่านี้พัฒนาตัวเองไปดีกว่านี้นะคะโดยรวมแล้วมันโอเคการเงินอะไรมีเหตุให้ต้องออกใช้จ่ายมีหนี้สินค่าใช้จ่ายอะไรแต่คุณก็ยังหาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณไม่ต้องเป็นห่วงสติปัญญาของคุณยังสามารถที่จะหาเงินหาทองได้อีกมากมาย ตามแต่กำลังความสามารถขอเตือนอย่างนี้ ในแต่ละปีดวงดาวโชคชะตาชีวิตแต่ละคนเนี่ยตกดีตกเสียแตกต่างกันออกไปคุณตุลเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดเพราะฉะนั้นแม่หมอมั่นใจว่าตุลเองจะไม่ได้เชื่อในโชคชะตาที่แม่หมอพยากรณ์ไปซะทั้งหมดเพียงแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องพึ่งตัวเองแม่หมอแค่ให้ คำทำนายเพื่อเป็นไม่ให้คุณประมาทเพื่อเป็นกำลังใจของคุณแต่ทุกชีวิตของคุณจะดีหรือไม่เลือกที่คุณจะปฏิบัติแบบใดนะคะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ชีวิตณวันนี้มันไม่มีความแน่นอนเพราะฉะนั้นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองณจังหวะแบบนี้เป็นจังหวะที่ดีที่สุดแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณกระทำในสิ่งที่คุณคาดหวัง สวัสดีค่ะ